คุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้า อีกหนึ่งแบรนด์นะฮะเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจภูธรเลยนะฮะตัวนี้ทานากะ ทานากะ เป็นตัวดีเป็นรุ่นที่ผม ปักหมุดไว้ในช่อง YouTube นะครับที่เราแกะประกอบทานากะก็คือรุ่นนี้แหละนะครับขายอยู่ 2,900 นะครับ 2,900 รวมจัดส่ง นะครับของแถมก็จะเป็นใบมีด ใหม่สายสะพายนะครับ ตัวนี้ 20 cc แต่ว่า ด้วยกำลังด้วยรอบเนี่ย มันอารมณ์มันได้มากกว่า 20 cc นะครับ ทำไมต้องเรียกว่าขวัญใจภูธรครับเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าตัวทานากะเนี่ยเวลาพี่ๆต่างจังหวัดอยากได้เครื่องตัดหญ้าเอาไปตัดคันนานะ เขาบอกว่าหาให้สักตัวหนึ่งผมจะหยิบตัวนี้เลยนะครับแล้วทุกท่านนะครับแทบจะใช้คำว่า 100% เลยนะครับ จะถูกใจกับรุ่นนี้แล้วก็ ชื่นชอบ2 ปีแล้วยังไม่เป็นไรเลยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเป็นโช้คออโต้ด้วยนะครับตัวนี้ โช้คออโต้ นะครับ น้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ4 กิโลกว่าๆตัดหญ้าให้วัวตัดคันนาตัดท้องร่องตัดรอบบ้านเนี่ยในสวนเล็กๆน้อยๆเนี่ยสบายๆเลยตัวนี้นะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะว่าทานากะ 20 cc เดี๋ยวดูรอบเครื่องเป็นอย่างไรนะฮะ น้ำมันมีปะเนี่ย มี แยกน้ำมันก่อนแล้วงัดโช้คขึ้นนะครับแล้วลองสตาร์ทดู เครื่องแน่นๆเลย ติดง่ายเห็นไหมใสๆเลย ฟังเสียงครับ นี่เป็นไงฮะ 20 cc ฮะ โอ้โหคุ้มกับเงินที่จ่ายเลยตัวเนี้ย หลายท่านถูกอกถูกใจกับแบรนด์นี้นะฮะ เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับทานากะ CB20 HT 2 จังหวะนะครับ 20 cc เพียงพอต่อการตัดหญ้านะครับน้ำหนักก็ไม่มากนะครับลานดึงก็ไม่หนักนะครับผู้สูงวัยแม่บ้านเนี่ยดึงได้เป็นลานดึงปกตินะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันไม่หนักนะครับ โอเกียร์ลื่นๆเลยนะครับ เผื่อใครมองหาอยู่เครื่องทนๆใช้งานง่ายๆนะไม่จุกจิกนะตัวนี้แนะนำครับ 2,900 รวมส่งครับสวัสดีครับ